เดี๋ยวเรามาเก็บไปนะคะ อันนี้เข้าไปเก็บข้างในก่อนเนาะ เพราะว่าผ้า ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะหน้าหน้านี้หน้าฝนนะ ถ้าเรา ไม่ดูแล เอ่อไม่ใส่หมวกไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นไข้ป่วยได้นะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยดูด้านหลัง พี่นุ้ยจะให้ดูด้านนี้ก่อนนะคะ ดูด้านนี้เลยเนาะ นี่เลยนะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ผ้านะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บผ้าก่อนนะ มีผ้าของน้องด้วยนะ ผ้าของน้องเจ้าขุนอันนี้นะคะเนี่ย พี่นุ้ยก็ได้มาเลาะเก็บผ้าก่อนนะคะ ฝนแบบเนี้ยตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดตกแบบซิมๆนะคะ ตกทั้งวันนะ ตกแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยเนาะ แล้วจะมาตกเออหลบไปด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไปนะคะ อันนี้เข้าไปเก็บข้างในก่อนเนาะ เพราะว่าผ้าดูบรรยากาศดูนะคะ ดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะ เมฆครึ้มนะคะ เมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะ ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะ พี่นุ้ยก็เลาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนนะคะ <laughs> แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ว่าหน้าหน้านี้หน้าฝนนะ ถ้าเรา ไม่ดูแล เอ่อไม่ใส่หมวกไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นไข้ป่วยได้นะคะเพื่อนๆ มาเก็บผ้าก่อนเนาะ ผ้าแห้งๆพี่นุ้ยก็จะเก็บเข้าบ้านก่อนนะคะ อันนี้เลยนะผ้านะนี่เป็นตากหลบมันใช่ อันนี้นะหลบ หลบนะคะไม่ให้โดน มาเก็บผ้าก่อนเนาะ หน้าหน้านี้หน้าฝนนะ ถ้าเรา ไม่ดูแล เอ่อไม่ใส่หมวกไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นไข้ป่วยได้นะคะเพื่อนๆ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ฝนตก ไม่รู้จะตกเยอะหรือเปล่านะ พี่นุ้ยก็ แอบมาก่อนเนาะ ไม่ได้นะว่า นี่เลยนะ ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ เออเริ่มหนักหน่อยก็ช่วง เอ่อตีสามตีสี่นะ มาถึงตีห้านะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่นุ้ยก็เลาะเก็บผ้านะ ให้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะ พี่นุ้ยมาเก็บผ้านะคะ ฝนเริ่มตกอีกแล้วนะ ลงเม็ดแล้วนะคะ สิ่มๆนะ นี่เลยเนาะ มาเก็บผ้าก่อนเนาะ ค่ะ นี่เลยนะฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมาแล้วนะคะ ฝนตก ไม่รู้จะตกเยอะหรือเปล่านะพี่นุ้ยก็ แอบมาก่อนเนาะ ไม่ได้นะว่า ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะ พี่นุ้ยก็เลาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนนะคะ <laughs> แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ดูบรรยากาศดูนะคะดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะเมฆครึ้มนะคะเมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะเดี๋ยวฝนสาดลงมาถ้าตกเยอะเปียกแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บรรยากาศนะ เห็นหน้าพี่นุ้ยหรือเปล่า <laughs> เอาหมวกก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ฝนตก ไม่รู้จะตกเยอะหรือเปล่านะพี่นุ้ยก็ แอบมาก่อนเนาะ ไม่ได้นะว่าผ้านะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บผ้าก่อนนะมีผ้าของน้องด้วยนะ ผ้าของน้องเจ้าขุนอันนี้นะคะเนี่ยพี่นุ้ยก็ได้มาเลาะเก็บผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนสาดลงมาถ้าตกเยอะเปียกแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บรรยากาศนะ เห็นหน้าพี่นุ้ยหรือเปล่า <laughs> เอาหมวกก็จะฝนสาดลงมาถ้าตกเยอะเปียกแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บรรยากาศนะ เห็นหน้าพี่นุ้ยหรือเปล่า <laughs> เอาหมวกก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ฝนตก ไม่รู้จะตกเยอะหรือเปล่านะพี่นุ้ยก็ แอบมาก่อนเนาะ ไม่ได้นะว่า ฝนลงเม็ดแล้วอันนี้ก็ตั้งใต้ต้นปากเป็ดนะต้นปากเป็ด ร่มที่พี่นุ้ยเคยมาหลบตรงนี้ มาเก็บผ้าก่อนเนาะ นุ้ยจะเข้าบ้านแล้วนะคะเก็บผ้าแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ผ้านะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บผ้าก่อนนะมีผ้าของน้องด้วยนะ ผ้าของน้องเจ้าขุนอันนี้นะคะเนี่ยพี่นุ้ยก็ได้มาเลาะเก็บผ้าก่อนนะคะ ดูบรรยากาศดูนะคะดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะเมฆครึ้มนะคะเมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะหลบไปด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวเขามาเก็บไปนะคะอันนี้เข้าไปเก็บข้างในก่อนเนาะ เพราะว่าผ้าแบบเนี้ยตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดตกแบบซิมๆนะคะตกทั้งวันนะตกแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยเนาะ แล้วจะมาตกเออดูบรรยากาศดูนะคะดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะเมฆครึ้มนะคะเมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะคะ นี่เลยนะฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะผ้าแห้งๆพี่นุ้ยก็จะเก็บเข้าบ้านก่อนนะคะ อันนี้เลยนะผ้านะนี่เป็นตากหลบมันใช่ อันนี้นะหลบ หลบนะคะไม่ให้ โดนแบบเนี้ยตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดตกแบบสิมๆนะคะตกทั้งวันนะตกแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยนะ แล้วจะมาตกเออผ้าแห้งๆพี่นุ้ยก็จะเก็บเข้าบ้านก่อนนะคะ อันนี้เลยนะผ้านะนี่เป็นตากหลบมันใช่ อันนี้นะหลบ หลบนะคะไม่ให้ โดนดูบรรยากาศดูนะคะดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะเมฆครึ้มนะคะเมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะคะหลบฝนเนาะ <laughs> วันนี้ก็ใส่ใส่เก็บผ้าแล้วนะคะนี่เก็บหลบไปด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวเขามาเก็บไปนะคะอันนี้เข้าไปเก็บข้างในก่อนเนาะ เพราะว่าผ้า พี่นุ้ยก็เลาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนนะคะ <laughs> แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะพี่นุ้ยมาเก็บผ้านะคะฝนเริ่มตกอีกแล้วนะลงเม็ดแล้วนะคะสิ่มๆนะ นี่เลยเนาะ พี่นุ้ยก็เลาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนนะคะ <laughs> แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่คะ นี่เลยนะฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะไปจะเข้าบ้านแล้วนะคะเก็บผ้าแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาหมวกออกก็ไม่ได้นะเดี๋ยว น้องหวัดหา <laughs> น้องหวัดถามหานะผ้านะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บผ้าก่อนนะมีผ้าของน้องด้วยนะ ผ้าของน้องเจ้าขุนอันนี้นะคะเนี่ยพี่นุ้ยก็ได้มาเลาะเก็บผ้าก่อนนะคะ หลบไปด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวเขามาเก็บไปนะคะอันนี้เข้าไปเก็บข้างในก่อนเนาะ เพราะว่าผ้าค่ะ นี่เลยนะฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยก็เลาะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้าบ้านก่อนนะคะ <laughs> แค่นี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ดูบรรยากาศดูนะคะดูท้องฟ้านะพี่นุ้ยจะให้ดูท้องฟ้านี่นะเมฆครึ้มนะคะเมฆต่ำ เมฆต่ำเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เมฆครึ้มมาเลยนะไปจะเข้าบ้านแล้วนะคะเก็บผ้าแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝนลงเม็ดแล้ว อันนี้ก็ตั้งใต้ต้นปากเป็ดนะ ต้นปากเป็ด ร่มที่พี่นุ้ยเคยมาหลบตรงนี้ ผ้าเราก็แห้งบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ผ้าแห้งบ้างแล้วเนาะ ฝนตกอีกแล้วเนาะ มาเก็บผ้าก่อนเนาะ หน้าหน้านี้หน้าฝนเนาะ ถ้าเรา ไม่ดูแล เอ่อไม่ใส่หมวกไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นไข้ป่วยได้นะคะเพื่อนๆ มาเก็บผ้าก่อนเนาะ เออเริ่มหนักหน่อยก็ช่วง เอ่อตีสามตีสี่นะมาถึงตีห้านะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่นุ้ยก็เลาะเก็บผ้านะ ให้ฝนสาดลงมา ถ้าตกเยอะเปียกแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บรรยากาศนะ เห็นหน้าพี่นุ้ยหรือเปล่า <laughs> เอาหมวกก็จะแบบเนี้ยตกแล้วก็